สวัสดีค่ะ สวัสดีเพจแล้วก็ YouTube TikTok นะคะ พี่กันนมแม่ค่ะ สวัสดีทั้ง 3 ช่องทางนะคะ วันนี้พี่กันมาไลฟ์แล้วค่ะ กับประเด็นคำถามที่คุณแม่สงสัยนะคะ ในไลฟ์ก่อนค่ะ แล้วก็มีถามเข้ามาหลังบ้านด้วยนะคะ ในเรื่องของวัคซีนนะคะ ป้องกันโรคมือเท้าปากมีจริงหรือเปล่านะคะ มีแล้วใช่ไหมคะพี่กัน เพราะว่ามีคนโรงพยาบาลโฆษณาอะไรอย่างเงี้ยเนาะ พี่กันก็ได้โอกาสค่ะ วันนี้ก็จะมาให้ความรู้ในเชื้อของเอนเทอโรไวรัส 71 แล้วก็เรื่องของวัคซีนนะคะ ป้องกันโรคมือเท้าปาก สิ่งที่คุณแม่สงสัยแล้วก็ถามกันมาค่ะ สวัสดีทั้งทางเพจ YouTube แล้วก็ TikTok ค่ะ เข้ามาแล้วก็กล่าวทักทายค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กดหัวใจค่ะ กดติดตามนะคะ ถ้าใครยังไม่ได้กดติดตามพี่กันค่ะ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจดีๆให้กับพี่กันนิดนึงนะคะ วันนี้ก็เอาความรู้มาฝากค่ะ ช่วงท้ายก็จะเป็นการตอบคำถามเหมือนเดิมค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีคุณแม่น้องพราวค่ะ สวัสดีคุณทาง TikTok นะคะ คุณสุภกรนะคะ โอเคค่ะ มาค่ะ เดี๋ยวเราจะเริ่มไลฟ์ความรู้กันเลยค่ะ คุณแม่จันทิพย์ค่ะ ตอนแรกวันนี้คือเลือกเรื่องไม่ถูกเลยค่ะ ว่าจะไลฟ์เรื่องอะไร มีอยู่ ในคลังสมองเยอะค่ะ กับประเด็นทางสังคมด้วย ข้อสงสัยของคุณแม่ด้วยค่ะ ก็แต่ว่าเอาอันนี้ก่อนละกันนะคะ เรื่องของมือเท้าปาก เพราะว่าก็ยังไม่ซาเนาะ ยังไม่ซานะคะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไว้ฟังกันนะคะ มาพูดกันถึงเรื่องของมือเท้าปากก่อนค่ะ บางคนอาจจะมีประสบการณ์เป็นแล้วนะ ก็ฟังไป หรือว่าบางคนกำลังเป็นอยู่อะไรอย่างนี้นะคะ แล้วบางคนกำลังตัดสินใจว่าจะฉีดวัคซีนให้กับลูกดีไหม มีวัคซีนจริงไหม อันนี้คือสิ่งที่คุณแม่หลายท่านอยากรู้ค่ะ แต่ก่อนที่เราจะพูดถึงวัคซีนเรามารู้จักเชื้อตัวหนึ่งก่อนนะคะ เชื้อเอนเทอโรไวรัส 71 นะคะ คือเป็นเชื้อที่ก่อโรคมือเท้าปากแบบรุนแรงค่ะ ตัวนี้เราต้องรู้จักมันนะคะ ต้องบอกก่อนว่าปกติเนี่ยโรคมือเท้าปากในประเทศไทยที่เราเจอกันนะคะ ส่วนใหญ่มาจากเชื้อไวรัสนะคะ คอกซากี จำไว้นะคะ ชนิด A นะคะ ชนิด A16 พบมากในเด็กที่อายุ 3 ปีขึ้นไป ส่วนใหญ่อาการไม่รุนแรงค่ะ แต่ในรอบการระบาดรอบนี้พบว่ามีเชื้อของเอนเทอโรไวรัส 71 นะคะ หรือ 71 เนี่ย ที่เจอเยอะ แล้วก็พบมากในเด็กที่อายุน้อยกว่า 2 ปีค่ะ ก็คือเจอในเด็กเล็กค่ะ ก็กลุ่มคุณแม่เพจพี่กันเนาะ ซึ่งเชื้อตัวนี้แหละเป็นเชื้อที่ทำให้เกิดโรคอาการรุนแรง แล้วก็อาจเสียชีวิตได้ พบมากนะคะ ในพื้นที่เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โดยเฉพาะในช่วงฤดูร้อนและฤดูใบไม้ร่วงนะคะ แล้วก็มีก็ประเทศเราก็มีนะคะ ลักษณะอาการ แล้วไอ้ตัวเอนเทอโรไวรัส 71 มันอาการมันแตกต่างจากมือเท้าปากธรรมดายังไง ก็คือถ้าลูกได้รับเชื้อตัวเนี้ยนะคะ การติดเชื้อ เราเรียกสั้นๆว่า EV71 นะคะ ถ้าติดเชื้อ EV71 เนี่ย มันจะส่งผลกระทบต่อเด็ก ลูกก็จะมีอาการแสดงก็คือโรคมือเท้าปากนั่นเองค่ะ ก็คือมีไข้เจ็บภายในปาก มีผื่น มีตุ่มแดงผื่นแดงขึ้นนะคะ เจ็บปวดค่ะ โดยอาการเริ่มแรกนะคะ ก็คือเริ่มจากมีไข้ก่อน มีไข้อ่อนเพลียไม่อยากอาหารเจ็บคอนะคะ หลังจากมีไข้ 1-2 วันอาจจะมีพบมีแผลหรือมีตุ่มภายในปากจากจุดแดงเล็กๆนะคะ แล้วก็เป็นแบบ พุพองขึ้นนะคะ อันนี้ที่อาการของโรคนะคะ ผื่นเนี่ยมีได้ทั้งตามผิวหนังทั่วร่างกายนะคะ ฝ่ามือฝ่าเท้าก้นหรือแม้แต่อวัยวะเพศนะคะ แต่ว่าสิ่งที่ทำให้ความแตกต่างของ EV71 เนี่ยกับมือเท้าปาก อาการที่มันแตกต่างกันคืออะไรนะคะ อาการที่แตกต่างคือไข้จะสูงมากนะคะ อาเจียนมาก หายใจหอบนะคะ ลูกจะกินอะไรไม่ค่อยได้ พออาเจียนด้วยอาจจะทำให้มีภาวะช็อก ความดันต่ำนะคะ และอาจมีภาวะแทรกซ้อนร่วมด้วยนะคะ เรื่องของภาวะสมองอักเสบ ชักเกร็งซึม ดังนั้นเราจึงจะเห็นว่ามีคุณแม่มาแชร์อยู่เรื่อย มาแชร์ในโซเชียลเนาะว่าลูกเป็นมือเท้าปากแต่อาการดูหนักมากเลย มีชักต้องไปโรงพยาบาลแอดมิดอะไรอย่างเงี้ย ในขณะที่บางคนก็จะเห็นว่าเป็นมือเท้าปากแต่แบบว่ารักษาที่บ้านได้แบบสบายๆ อันนี้คือความต่างของเชื้อที่ได้รับมาแต่ละคนนะคะ สรุปง่ายๆคือเดี๋ยวฟังแล้วจะเข้าใจคือว่า เอนเทอโรไวรัส 71 นี้นะคะ เป็นเชื้อตัวหนึ่งที่ทำให้เกิดโรคมือเท้าปาก เป็นตัวที่ทำให้เกิดอาการรุนแรง เชื้อที่พบโดยทั่วไปส่วนใหญ่นะคะ คือเชื้อไวรัสคองซากิค่ะ นี่ที่เป็นโดยทั่วไปนะคะ ส่วนใหญ่ที่จะเจอนะคะ ทีนี้วิธีการติดต่อนะคะ ก็เหมือนกับ การเหมือนพี่กันไลฟ์วันนั้นเรื่องของโรคมือเท้าปากคือเหมือนกันก็คือติดต่อเชื้อตัวไหนก็ตามในโรคมือเท้าปากก็จะติดต่อเหมือนกัน คือติดต่อจากสารคัดหลั่งจากจมูก น้ำลาย คอ ของเหลวจากตุ่มน้ำ อุจจาระของผู้ติดเชื้อนะคะ ก็คือสัมผัส สิ่งของต่างๆที่มีพวกเชื้อโรคปนเปื้อนนะคะ ระยะฟักตัวอยู่ที่ 3-5 วันนะคะ และไอตัวที่มันรุนแรงเนี่ย EV71 เนี่ยมันรักษายังไงคะพี่กัน ปัจจุบันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไวรัสที่ทำให้ก่อให้โรคก่อเกิดโรคมือเท้าปากตัวไหนก็ตามเนี่ยการรักษาเนี่ย ยังไม่มีโดยเฉพาะ แต่เป็นการรักษาตามอาการค่ะ อย่างที่พี่กันเคยไลฟ์ไปนะคะ ก็คือรักษาตามอาการมีไข้รักษาไข้นะคะ ผื่นคันก็พยายามบรรเทาอาการคันให้กับลูก ดูแลให้ลูกได้กินอาหารได้นะคะ อาจจะมีการให้ยาชาป้ายที่บริเวณแผลที่เป็นในปากเพื่อให้น้องกินได้นะคะ คุณพ่อคุณแม่ก็ต้องดูแล และสิ่งสำคัญมากๆ คือบางทีลูกป่วยมือเท้าปากเนี่ย เราไม่รู้ว่ามันป่วยด้วยเชื้ออะไรนึกออกไหมบางทีคุณหมอไม่ได้ตรวจนะคะ ว่าติดเชื้อไวรัสชนิดไหน อย่างเงี้ยค่ะ เราก็ไม่รู้สิ่งสำคัญมากๆ คุณพ่อคุณแม่ต้องกลับมาสังเกตอาการลูกค่ะ ถ้าลูกมีอาการแบบ ไข้สูงตลอดเวลา อาเจียนบ่อยครั้ง ซึมชักเกร็งแขนขากระตุกแบบเนี้ยเราก็สงสัยว่าลูกของเราอาจจะติดเชื้อ EV71 ต้องกลับมาพบแพทย์นะคะเพราะว่ามันมีผลว่าถ้าติดตัวนี้มันมีโอกาสนะคะที่จะเกิดภาวะ แทรกซ้อนที่รุนแรงให้เกิดเป็นเรื่องของไข้สมองอักเสบนะคะเยื่อหุ้มสมองอักเสบนะคะหรือบางครั้งเนี่ยมีถึงผลถึงอัมพาตแล้วก็ชีวิตเลยนะคะ และทีนี้ วิธีป้องกันก็คือวิธีป้องกันเนี่ยก็คือป้องกันเหมือนโรคมือเท้าปากที่พี่กันเคยไล่ไปโดยทั่วไปค่ะล้างมือด้วยน้ำสบู่ค่ะแอลกอฮอล์เอาไม่อยู่นะคะเอาไม่ฆ่าเชื้อไวรัส โรคมือเท้าปากเนี่ยไม่ได้เราต้องล้างมือด้วยน้ำสบู่นะคะ หลีกเลี่ยงพาลูกไปที่สาธารณะนะคะที่ช่วงที่มีการระบาดนะคะคืออย่างช่วงนี้นะคะแล้วก็ต้องทำถ้าเป็นพวกสถานรับเลี้ยงเด็กต่างๆต้องหมั่นทำสะอาดของเล่นโต๊ะอะไรเงี้ยที่เป็นของใช้ส่วนรวมนะคะด้วยน้ำผงซักฟอกนะคะหรือน้ำยาทำสะอาดที่มีส่วนผสมของคลอรีนก็จะ ช่วยฆ่าเชื้อตัวนี้ได้นะคะ ทีนี้ค่ะแล้ววัคซีนล่ะคะพี่การหนูเห็นว่ามีวัคซีนป้องกันแล้วมีหนูเห็นแบบมีบางโรงพยาบาลประกาศว่าใครจะใช้ จะรับบริการเรื่องของวัคซีนนะคะป้องกันโรคมือเท้าปากได้ไหมคุณแม่ก็เกิดความสงสัยมาซึ่งตอนแรกพี่แกนก็สงสัยเหมือนกันอ้าวมีแล้วเหรอพี่แกนตกข่าวอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็รู้มาสักพักนึงแล้วว่ามันมีนะคะทีนี้ก็เอาโอกาสเนี้ยมาบอกคุณพ่อคุณแม่เรื่องของวัคซีนป้องกันนะคะ ซึ่งจะบอกว่าตัววัคซีนมีจริงสำหรับป้องกันโรคมือเท้าปากค่ะแต่นะคะมันป้องกันได้เฉพาะเชื้อที่พี่แกนพูดถึงในวันนี้ค่ะเอนเทอโรไวรัส 71 ค่ะ เท่านั้นก็คือเป็นเชื้อรุนแรงวัคซีนที่มีอยู่ตอนนี้นะคะสามารถป้องกันนะคะเชื้อไวรัสนะคะเอนเทอโรไวรัสเนี่ย71นะคะ ได้นะคะซึ่งเป็นเชื้อก่อโรคมือเท้าปากแบบรุนแรงนะคะ โดยนะคะก็ประสิทธิภาพละกันคือวัคซีนตัวนี้เป็นทำมาจากประเทศจีนมีการศึกษาที่ประเทศจีนนะคะเขาทำในเด็ก ที่พี่กันไปอ่านมาเนี่ย paper คือเขาใช้เด็กกลุ่มประมาณกลุ่มใหญ่ 12,000 คนแต่ว่าเขาใช้กลุ่มเป็นยาหลอกกับวัคซีนจริงเนี่ยค่ะวัคซีนจริงเนี่ย500กว่าคนจำตัวเลขไม่แม่นนะคะจำตัวเลขไม่ได้ผลการศึกษาเนี่ยค่ะเขาบอกว่ามันมีประสิทธิภาพนะคะถึง 97.4% นะคะต่อโรคมือเท้าปาก ที่เป็นเชื้อเอนเทอโรไวรัสนะคะ ก็คือได้ประสิทธิภาพที่ดีในเชื้อเอนเทอโรไวรัส 71 เนี่ยนะคะ ถ้าโรคมือเท้าปากทั่วไปโดยรวมภาพรวมหมายถึงว่าทุกเชื้อนะคะได้ที่ 48.5 นะคะแต่ค่ะมันไม่ได้ป้องกันโรค เชื้อไวรัสมันไม่ได้ป้องกันโรคมือเท้าปากที่ติดจากเชื้อไวรัสที่พบบ่อยของคอกซากีที่พี่กันพูดถึงตอนแรกว่าเป็นเชื้อที่พบบ่อยเป็นสาเหตุที่พบบ่อยนะคะที่อาการไม่รุนแรงไม่ได้ป้องกันตัวนี้หมายความว่าถ้าลูกของคุณแม่เนี่ยฉีดวัคซีนป้องกัน โรคมือเท้าปากนะคะลูกของคุณแม่ก็มีโอกาสเกิด โรคมือเท้าปากได้นะคะแต่ถ้าได้รับวัคซีนตัวนี้ไปนะคะ ก็จะสามารถป้องกันตัวเชื้อไวรัส เอนเทอโรไวรัส 71 เนี่ยได้ถึง 97.4% แบบประมาณนี้นะคะ ก็หมายความว่าไม่ใช่ว่าจะไม่เป็นโรคมือเท้าปากเลย แต่เหมือนป้องกันอาการรุนแรงค่ะ เพราะว่าโรคเอนเทอโรไวรัส 71 เนี่ยมันเป็นเชื้อที่ทำให้เกิดโรครุนแรงนะคะ ผลข้างเคียงของวัคซีนเราเป็นยังไง ผลข้างเคียงเนี่ยคืออาการไม่รุนแรงนะคะ อาจมีไข้คลื่นไส้อาเจียนแล้วก็ท้องเสียได้นะคะ วัคซีนตัวนี้ต้องฉีด 2 เข็มนะคะ ระยะห่างประมาณ 1 เดือนนะคะ ฉีดได้ในเด็กอายุ 6 เดือนถึง 5 ปีค่ะ อายุนี้นะคะ ราคาประมาณเท่าไหร่เนี่ย เท่าที่พี่กันดูเนาะ แพงอยู่ค่ะ ก็ประมาณสัก 3,000 นะ ถ้าพี่กันไม่แม่นนะคะ 3,000 ถ้าฉีด 2 เข็ม ก็อีก มันต้องฉีด 2 เข็ม ก็คือถ้า 3,000 2 เข็มก็ 6,000 นะ ประมาณนี้ อันนี้ราคาไม่แน่ใจนะคะ ขึ้นอยู่แต่ละโรงพยาบาล แล้วก็ตอนนี้ค่ะ โรงพยาบาลรัฐไม่มีแน่นอน คลินิกโรงพยาบาลเอกชนมีบางแห่ง ลองสืบหากันดูถ้าอยากฉีด แล้วบางคนก็ปรึกษาพี่กันมาว่า แล้วหนูจะฉีดดีไหมคะพี่กัน เอาจริงๆถ้าไม่เดือดร้อนเรื่องเงินนะคะ แล้วเด็กน้องอยู่ในช่วงวัยนี้นะคะ ไปโรงเรียนนะคะ คือมีโอกาสสัมผัสเชื้อมาสูงเนี่ย ก็พิจารณาฉีดได้ แต่ว่าก็ต้องทำใจว่ามันไม่ได้ป้องกันโรคมือเท้าปากทั่วไปได้นะคะ ก็อาจจะเป็นโรคมือเท้าปากได้ นะคะ อันนี้สำหรับเรื่องของวัคซีนที่พี่กันนำมาฝากนะคะ กับตัว เอนเทอโรไวรัส 71 นะคะ เชื้อก่อโรคมือเท้าปากที่รุนแรงค่ะ โอเคเนาะ แต่ถึงแม้ว่าเราจะฉีดวัคซีนแล้วการป้องกันปฏิบัติตัวก็ยังสำคัญนะคะ เพราะอย่างที่บอกเนาะ มันไม่ได้ป้องกันมือเท้าปากได้ทั่วแบบทุกเชื้อนะคะ โอเค ต่อไปค่ะ จะเป็นการตอบคำถามค่ะ ทีนี้คงได้คำตอบแล้วเรื่องของวัคซีนเนาะ เรามาตอบคำถาม น้องเป็นแล้วฉีดได้ไหม ฉีดได้ค่ะ อยากให้ลูกเลิกดูดเต้ามาก ดูดขวดแทน ต้องทำยังไงดีคะ คำถาม สมมติว่าเราจะถามคำถาม พี่กันอยากให้พิมพ์อายุมานิดนึง บางทีถ้ารู้อายุเนี่ย พี่กันจะตอบได้ตรงประเด็นกว่าไม่รู้อายุนะคะ ก็คือถ้าอย่างเงี้ย เลิกดูดเต้ามาดูดขวดแทนต้องทำยังไง ต้องถามว่าอายุเท่าไหร่ ถ้าอายุเกิน1ปีไปแล้วก็ไม่ต้องดูดขวดแล้วนะ ดูดหลอดไปเลย แต่ถ้าเกิดใกล้ใกล้1ปี อย่างสมมติ 10 11 12 ทำยังไงก็ไม่ดูดขวด แต่ชอบดูดแต่ดูดหลอดได้ก็ให้ดูดหลอดไปก็ได้ ไม่ได้มีปัญหาอะไร ก็ดีไม่ต้องมาเลิกขวดนะคะ วิธีการก็ต้องใจแข็งค่ะ หลักสำคัญเลยค่ะ เราต้องใจแข็งค่ะ มากๆค่ะ เนาะ ยิ่งถ้าเด็กกินข้าวแล้วเนี่ย อย่างหนึ่งคือเราไม่ต้องกลัวเขาจะแบบหิวมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เกินขวบหนึ่งแล้วนะ เราก็เน้นว่าให้กินข้าวเนาะ 10 เดือนฟันขึ้นด้านบนก่อนนะคะ ด้านล่างแบบนี้เป็นอะไรไหม ไม่เป็นอะไรค่ะ ก็อาจจะไม่ขึ้นตามทฤษฎีแต่มีโอกาสไหม ก็มีโอกาส แต่ก็ไม่ได้ว่าผิดปกติอะไรเนาะ 9 เดือนไม่ยอมกินข้าวต้มป้อนข้าวเม็ดจะเป็นอะไรไหมไม่เป็นอะไรค่ะทานได้เพราะว่า เราก็หุงนิ่มนิดนึงเนาะคือเด็กเนี่ยถ้าไม่จำเป็นจะต้องป้อนข้าวบดอย่างเดียวนะไม่ใช่จะไม่จำเป็นต้องป้อนข้าวต้มข้าวบดอย่างเดียวจริงๆแล้ว9 เดือนเนี่ยปรับความหยาบเนี่ยก็เกือบจะได้ข้าวเม็ดแล้วค่ะคุณแม่นะคะถ้าเราปรับความหยาบของอาหารเราต้องปรับนะสำคัญมากถ้าเด็กไม่ชินกับความหยาบอาหารนะจะมีปัญหาต่อไปว่าเขาจะไม่กินอาหารที่มันหยาบๆอย่างเงี้ยคือดีเลยนะคะต้องมีการ6 เดือนเนี่ยปั่นละเอียดนะคะพอ 7-8 เดือนเริ่มบดหยาบ9 เดือนเนี่ยก็หยาบน้อยลงมาหน่อยนะคะคือต้องปรับความหยาบไปเรื่อยๆอยู่แล้ว แต่ถ้าเกิดเป็นใครสาย BLW ที่ทานอาหารเป็นชิ้นให้ลูกกินอันนั้นก็ได้6 เดือนก็ทำได้เลยหรือว่าสายแบบ Finger Food อย่างเงี้ยค่ะ Finger Food เนี่ยมันจะหั่นเหมือนเป็นคำๆชิ้นเล็กๆนะคะนิ่มๆให้น้องหยิบกินอย่างเงี้ยก็ได้ไม่เป็นไรนะคะ จริงๆแล้วจะเอาจริงๆแล้วพี่กันมักจะบอกว่าพี่กันเชียร์จะบอกว่าอะไรแนะนำละกันแนะนำว่าเป็นแบบสายไหนก็ได้ค่ะยืดหยุ่นไปวันนี้กินบดวันนี้กินป้อนวันนี้กินหยิบอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ได้ค่ะคอมโบนะคะอยากทำแบบไหนทำค่ะ8 เดือนเพิ่งเริ่มทานนมผงได้2 สัปดาห์น้องถ่ายวันเว้นวัน ถ่ายยากทุกครั้งเวลาถ่ายชอบเบ่งจนหน้าแดงถ่ายเป็นก้อนแล้วค่อยเหลวแบบนี้ปกติไหมคะ ก็อย่างนี้ยังโอเคนะคะคือส่วนแรกยังเป็นก้อนนะคะส่วนหลังออกมาเป็นเหนียวก็คือถ้าไม่เป็นลูกกระสุนเป็นกระต่ายอึกระต่ายแบบนั้นน่ะไม่เป็นไรค่ะ ก่อนหน้านี้คือถ่ายกินนมแม่แน่นอนคือนมแม่เนี่ย คือมันถ่ายง่ายอยู่แล้วค่ะนมแม่บางทีก็ไม่ถ่ายเลยคือย่อยหมดนะคะ อ๋อแต่8 เดือนคือกินอาหารแล้วเนาะกินอาหารก็จะมีกากไก่ออกมานะคะ ลองเน้นที่อาหารค่ะคุณแม่ถ้าอยากให้ลูกถ่ายง่ายขึ้นก็คือให้อาหารพวกผักผลไม้ที่มีไฟเบอร์นะคะ คลินิกนมแม่เปิดปิดกี่โมงคลินิกนมแม่ก็จะให้บริการนะคะอย่างของพี่กันเนี่ยก็คือ8 โมงถึง4 โมงเย็นค่ะ รับเคสสุดท้ายคือบ่าย 3 โมงนะคะก็คือเผื่อเวลาทำ นู่นนี่นั่นสอนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแก้ปัญหากันสักชั่วโมงหนึ่งค่ะ นัดหมายรับบริการทาง inbox นะคะ น้องเพิ่งเริ่มเป็นมือเท้าปากได้2 วันค่ะตุ่มขึ้นน้อยมากไม่ถึง10 ตุ่มตุ่มจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆอีกไหม เพิ่งเป็นได้2 วันมีโอกาสขึ้นอีกนะคะ แต่ความรุนแรงของโรคไม่ได้ขึ้นอยู่กับจำนวนตุ่ม นะคะ คุณแม่บอกว่าลูกชายเป็นเพิ่งหายนะสวัสดีค่ะนะขอไลค์ขอแชร์ขอหัวใจให้พี่กันนิดนึงนะคะ คุณพ่อบอกว่าลูกเพิ่งเป็นเลยนะคะ ส่วนใหญ่เด็กจะเป็นเยอะที่ว่าสิ่งสำคัญคือ เน้นการดูแล เน้นการดูแลสังเกตอาการค่ะ ช่วงที่เป็นเราก็จะเหนื่อยหน่อยเนาะ ต้องคอยเช็ดตัวลดไข้ดูแล ให้ลูกได้รับอาหารยาตามอาการนะคะ ถ้ากินอาหารได้บ้างเนี่ย ร่างกายมันก็จะฟื้นเร็วนะคะ ก็คือ ต้องดูถ้ากินไม่ได้เลยเนี่ย อาจจะต้องไปหาคุณหมอเพื่อรับยาชาหรือว่าให้น้ำเกลือหรือนอนโรงพยาบาลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็สังเกตอาการรุนแรงอย่างที่พี่กันบอกนะคะ เวลาลูกคว่ำชอบเอาหัวไถไปกับพื้นยกก้นสูงแต่น้องไถไปได้ไกลอยู่นะคะ ทุกครั้งที่ทำแบบนี้น้องจะร้องไห้ทุกครั้งเลยผิดปกติไหม การที่ลูกแบบเขาทำอะไรหรือทำพัฒนาการอะไรเนี่ยค่ะ บางทีเด็กอ่ะเขาเหมือนไม่ได้ดั่งใจคุณแม่นึกออกไหม คือเขาอยากทำให้มันได้มากกว่านี้ เขาอาจจะอยากยกหัว เขาก็เลยแบบหงุดหงิดในสิ่งที่เขาทำยังได้ไม่เต็มที่ในสิ่งที่เขาพอใจ เขาก็เลยร้องไห้หงุดหงิดค่ะ เป็นได้นะคะ ต้องดูแลน้องแบบไหน พอดีวันนี้พี่ยังไม่ได้พูดถึงเรื่องของการดูแล เพราะจริงๆแล้วพี่กันน่ะมีคลิปที่ลงไปแล้วเรื่องของการดูแลเมื่อลูกเป็นมือเท้าปากนะคะ คุณแม่มุกดาพรลองไปดูใน YouTube นะคะ ลองดูคลิปวิดีโอพี่กันนะคะ น่าจะลงไปประมาณอาทิตย์ที่แล้วนะคะ สำหรับเรื่องของมือเท้าปาก วันนี้หลักๆคือจะมาบอกเรื่องเชื้อไวรัส เอนเทอโรไวรัส 71 ที่ทำให้อาการรุนแรงกับวัคซีนป้องกันเนี่ยแหละค่ะ ลูก 5-6 เดือนครึ่ง ฝึกนอนยาวงดมื้อดึกมา2อาทิตย์นะคะ นอน สองทุ่มครึ่ง ตื่นอีกทีตีสี่ นอนยาว แล้วร้องขอนม เวลาให้กินก็จะกินทั้ง2เต้าจนยวบ ควรปล่อยให้กินแบบนี้ไปเรื่อยๆ หรือพยายามจับให้นอนต่อจนถึงเช้า เฮ้ย 6.5 เนี่ยนอนยาว สองทุ่มครึ่ง ตื่นประมาณตีสี่เนี่ย เกิน6ชั่วโมงแล้ว ตอนนี้ประมาณ7เนาะ ถ้าดูจากเนี้ยคือประมาณ7ชั่วโมงครึ่งนะคะ โอเคแล้วแม่ให้เขากินไปเถอะตีสี่ครึ่งอ่ะ ตีสี่ที่ให้เขากินไปเถอะ เขาจะได้หลับต่อนะคะ กินได้ค่ะ เพราะเขากินแล้วเพราะเขาหิวด้วยนะคะ เพราะเขากินจนเต้ายวบเลย เพราะเขาตื่นมาหิวจริง ให้กินไป ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวพอเขากินข้าวได้ดี กินข้าวได้เยอะขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็จะอยู่ ท้องนาน เขาก็จะนอนได้นานขึ้นเอง แบบนี้พี่ว่าเก่งแล้ว โอเคแล้วนะคะ ลูก1ขวบกินนมแม่มาตลอด ยังเลิกมื้อดึกไม่ได้ ตอนนี้พยายามเลิกอยู่เนาะ พยายามเลิกมื้อดึกและเลิกนมแม่ไปพร้อมๆกัน แต่ก่อนเคยดูดขวดได้ เก็บเต้าได้ด้วย ทีนี้แม่หักดิบเอานมกล่องให้กินไม่กินเลย ดูดบ้างเล็กน้อยเวลาเผลอ จะรอดูจากเต้าแม่อย่างเดียวค่ะ ข้าวก็กินน้อย เป็นแบบนี้มาอาทิตย์กว่าแล้ว จะไปต่อยังไงดี ทาบอระเพ็ดแล้วหัวนมลูกก็ยังดูด จริงๆแล้วการที่ลูกดูดเต้าเนี่ย ถ้าเราฝึกเป็นวินัยเนี่ย เขาจะรู้เรื่องนะ ฝึกเป็นวินัย มีวินัยในการให้กินคือเราจะให้เป็นมื้อๆ ไม่พร่ำเพรื่อ แล้วก็กินมื้อที่ เป็นมื้อที่ เราเลือกอะเราเลือกว่าจะให้กินมื้อไหนอย่างพี่กันแนะนำพี่กันจะแนะนำว่าอาจจะเป็นมื้อก่อนถ้าแม่อยากจะเลิกนะทายเลิกในอนาคตเนี่ยพี่กันก็แนะนำว่า มื้อที่ยังคงเก็บไว้อยู่เนี่ยอาจจะเป็นมื้อก่อนนอนซึ่งเป็นมื้อที่เราอาจจะสร้างเวลาคุณภาพด้วยการนอนกอดกินนมกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะมื้อก่อนนอนเนี่ยเก็บไว้ได้นะคะ กับมื้อที่ตื่นนอนมาก็อาจจะกินได้อีกหนึ่งรอบนะคะ แล้วมื้อเช้าเนี่ยข้าวเช้าใช่ไหมเราก็ ห่างจากมื้อนมประมาณ2ชั่วโมงนะคะ ระหว่างวันเนี่ยก็แนะนำว่า ถ้าไม่ได้เดือดร้อนอะไรอยากจะให้เป็นมื้อก่อนนอนรอบกลางวันอีกหนึ่งรอบได้ไหมมื้อนอนรอบกลางวันเนี่ยก็ได้ก็เป็น3รอบต่อวันค่ะที่เหลือคือระหว่างกินข้าว3มื้อใช่ไหมคะอย่างเงี้ยนมกล่องแม่ก็ไม่ต้องให้ก็ได้ถ้ายังกิน3มื้ออยู่แล้วแม่มีน้ำนมนะคะแต่ถ้าเกิดว่า น้ำนมแม่ไม่ค่อยออกแล้วแม่ก็คิดว่าอยากจะฝึกกล่องด้วยก็ระหว่างวันคุณแม่ก็อาจจะให้กล่อง ให้ดูดด้วยก็ดูดแบบให้ชินแต่ถามว่าต้องการปริมาณมากไหมคือเขากินนมแม่ด้วยอยู่แล้วเนาะ ก็ไม่เน้นมากอยู่แล้วนมค่ะ นะคะ ประมาณ3กล่องต่อวันถ้าสมมติว่าเด็ก1ขวบไปแล้วเนี่ยกินประมาณ3กล่องต่อวันแต่นี่เขากินนมแม่3มื้อกลางวันแม่จะให้นมกล่องอีกสักหน่อยก็ได้เพื่อให้เขาฝึกชินไปเรื่อยๆแล้ว3มื้อเนี้ยถ้าแม่อยู่ได้แม่ก็แฮปปี้ก็โอเคถ้าน้องโตอีกหน่อยจะไปเนิร์สแล้ว มื้อกลางวันก็เลิกไปก็จะเหลือแค่มื้อก่อนนอนกับมื้อเช้าหลังตื่นนอน2มื้อสุดท้ายเหลือมื้อเดียวก่อนนอน ซึ่งมื้อเดียวก่อนนอนเนี่ยแม่ก็เก็บไปเลยก็ได้เก็บหมายถึงว่าเก็บให้ไปยาวๆก็ได้มันก็จะเป็นมื้อที่ ได้กอดกันสัมผัสกันรักกันให้ความรักนอนดูดนมพูดคุยกับเรื่องที่ไปโรงเรียนอันนี้คือเอาอารมณ์ของตัวเองมาพูดเลยนะพูดตรงๆ <laughs> คือแบบว่าเราก็ฟังลูกเขาก็จะดูแล้วก็เล่าเรื่องที่โรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะดูแป๊บๆให้แบบว่าอุ่นใจค่ะเชื่อเหอะว่าสิ่งที่ได้มันคุ้มค่ามากค่ะแม่ ผู้ใหญ่ก็ดับเชื้อได้ค่ะแต่อาการของผู้ใหญ่ก็ไม่รุนแรงเหมือนเด็กนะคะ6เดือน9กิโลมากไปไหมไม่มากค่ะลูก2ขวบ2เดือนแล้วแต่พูดน้อยมากแต่น้องพูดได้เป็นประโยชน์2คำแต่ไม่ค่อยพูดค่ะควรทำยังไงดีมีวิธีไหนให้น้องพูดเก่งๆเราพูดกับเขาเยอะไหม1 2กระตุ้นให้เขาพูดค่ะให้เขาเล่าให้เขาพูดหรือว่าเวลานั่นคือ อ่านนิทานให้เขาแล้วก็เว้นจังหวะ นิทานเนี่ยส่วนใหญ่ถ้าเราอ่านเรื่องเดิมๆเนี่ยลูกเขาจะจำคำพูดได้ เช่นกระต่ายบอกว่า จะไปไหนจ๊ะสมมุติว่าจะไปไหนจ๊ะเนี่ยเราก็เว้นให้เขาพูดฟังเรื่อยๆเขาก็พูดเสริมมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือเวลาอ่านนิทานเราอาจจะตั้งประเด็นคำถามกับเขา เช่นสมมุติว่าเราอ่านนิทาน ไหนลองดูซิว่า แม่หมูกินข้าวกับอะไรสมมุติว่าไข่ดาวอย่างเงี้ยค่ะให้เขาชี้เขาดูให้เขาพูดอย่างเงี้ยค่ะ ใช้สื่อช่วยก็คือพวกนิทานต่างๆเนี่ยค่ะก็จะช่วยกระตุ้นให้เขาแบบอยากพูดอยากถามอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ลองดูนะ น้องเป็นตุ่มที่ขานะคะใช้ยาอะไรทาได้บ้างจริงๆแล้ว ถ้าไม่คันอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ต้องทายาอะไรเดี๋ยวมันจะหายไปนะคะก็อาบน้ำได้ตามปกติไปอย่างที่บอกคือมีคลิปที่พี่กันเพิ่งลงเรื่องของมือเท้าปากอยากให้ไปดูนะคะ สอบถามเรื่องนมสต๊อกโอ้ถ้าคุณแม่พิมพ์มาคุณแม่ได้คำตอบแล้วค่ะเพราะคุณแม่ถึงคิว <laughs> คุณแม่บอสจะถามว่าอะไรดีคะเรื่องนมสต๊อกนะคะ2 เดือนหายใจคลืดคลาดผิดปกติไหมนะคะหายใจคลืดคลาดนะคะมีได้หลายสาเหตุเนาะว่าจะเป็นกินนมมากไปนะคะ ไม่ได้ยกหัวสูงหลังกินนมค่ะเป็นหวัดมีเสมหะนะคะก็เป็นได้ค่ะหรือหายใจคลืดคลาดที่ผิดปกติของระบบทางเดินหายใจก็มีได้นะคะ ที่มันผิดปกตินะคะก็คือลองดูสาเหตุอื่นก่อนถ้าหาสาเหตุอะไรไม่ได้อาจจะไปปรึกษาหมอให้ดูเรื่องของทางเดินหายใจนิดนึงค่ะว่ามีอะไรหรือเปล่าเนาะ การนอนตะแคงให้น้องกินนมข้างเดียวจะทำให้น้องคอเอียงไหม มันอาจจะทำให้น้องถนัดด้านนั้นด้านเดียวอะค่ะ จริงๆแล้วแนะนำว่าให้สลับนะคะบางทีเขาจะเอียงกินข้างเดียวอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ถนัดเอียงลูกก็จะเหมือนคอเอียงแต่จริงๆแล้วหันกลับอีกข้างได้แต่ไม่ถนัดนะคะ อาการแพ้นมผงจะมีอาการแบบไหนบ้างคะมีผื่นแบบไหน อาการแพ้นมผงพี่เข้าใจว่าน่าจะเป็นเรื่องของแพ้นมวัวเนาะแพ้นมวัวเนี่ยค่ะส่วนใหญ่แล้วอาการมันจะไม่ได้มีผื่นอย่างเดียวมันจะมีอาการหลายระบบร่วมด้วยผื่นแบบไหนก็คือผื่นที่ไม่มีสาเหตุจากอย่างอื่นผื่นที่เป็นแผลหายหรือเป็นผื่นที่เรื้อรังค่ะ ผื่นเรื้อรังไม่ต้องถ้ากินนมผงยาวก็จะเป็นผื่นเรื้อรังก็คือมีผื่นขึ้น ยาวๆอย่างเงี้ยค่ะ ผื่นเนี่ยก็จะเป็นผื่นส่วนใหญ่นะคะ จะบอกลักษณะผื่นเนี่ยก็ยากเหมือนกันคือเป็นลักษณะเหมือนผื่นแบบ ภูมิแพ้ทั่วไปเนี่ยแหละค่ะแต่ว่ามันจะอยู่แบบเรื้อรังถึงแม้ว่าเราจะหลีกเลี่ยง สัมผัสสิ่งต่างๆแล้วก็ยังเป็นอะไรอย่างเงี้ยอาการอาจจะมีร่วมกับอาการหายใจคลืดคลาดถ่ายเป็นมูกปนเลือดอะไรน้ำหนักไม่ค่อยขึ้นถ่ายบ่อยหลังจาก1ขวบไปแล้วแบบถ่ายบ่อยน้ำหนักไม่ขึ้นมีผื่นร่วมด้วยกินนมวัวก็ลองไปดูนะคะแบบนี้ ผ่าคลอดมาได้1เดือนค่ะเหมือนแผลมีหนองซึมหน่อยๆอันตรายไหม อันตรายค่ะเดือนนึงแล้วไม่ควรมีแบบนี้แล้วต้องไปหาหมอนะคะ ลูกสาวเป็นมือเท้าปากมียาตัวไหนบรรเทาอาการคันบ้างนะคะบางทีคุณหมอก็จะให้เป็นพวก ตัวคาลาไมน์ทาแก้ผื่นคันนะคะ ฉีดเข็มเดียวก็เหมือนเราฉีดวัคซีนโควิดอะค่ะไม่เหมือนจะบอกว่า ต้องฉีด2เข็มถึงจะได้ประสิทธิภาพห่างกัน1เดือนนะคะ น้องได้ 22 วันเวลาฉี่ทุกครั้งน้องจะอึทุกครั้งปกติไหมคะปกติค่ะถ้าได้กินนมแม่นะเขาก็จะอึปิดอึปอยแบบนี้ 11 เดือนเป็นโรคมือเท้าปากนะคะมีตุ่มขึ้นที่ขาควรทำยังไง หลักสำคัญเลยก็คือดูแลให้การพยาบาลหรือว่าให้การดูแลลูกเนี่ยตามอาการค่ะถ้าเขามีไข้เราใช้ตัวลดไข้ กินยาลดไข้นะคะดูแลให้กินข้าวกินน้ำกินอาหารให้ได้อะไรที่ลูกกินได้ให้กินนะคะ หลักสำคัญนะแล้วก็สังเกตอาการซึมลงกินไม่ได้ถ้ามีหรือว่าอาเจียนมากไข้สูงตลอดอย่างนี้คือต้องไปหาคุณหมอเลยนะคะ ลูก2 เดือนติดเปนะคะมีวิธีแก้ยังไงบ้างอยากหัดให้นอนพื้นหลับเองวิธีกล่อมให้เขาหลับกับพื้นยังไงได้บ้างคะ คุณแม่อุ้มลงจากเปหลังจากที่เขาหลับก่อนนะคะเอาเหมือนเปเป็นตัวช่วยโยกอะนะเสร็จแล้วพอหลับก็อุ้มลงมาที่พอถึงพื้นคุณแม่อาจจะ ถ้าจะให้ดีนะไม่อยากเหนื่อยในอนาคตก็คือฝึกให้เขากล่อมตัวเองหามุมผ้าให้เขาจับหรือว่าหากระถูกระต่ายอะไรอย่างเงี้ย จุกหมอนข้างอะไรเงี้ยให้เขาจับค่ะจะช่วยให้เขากล่อมตัวเองได้จับแล้วให้เขาเราก็จับมือเขาก่อนเราเอามือเราเนี่ยไปจับมือเขาก็จับไปด้วยกันให้เขาจับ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 ให้เขาชินนะคะ อาจจะเริ่มฝึกอย่างเงี้ยตั้งแต่อยู่ในเปก็ได้นะพอออกมาจากเปเขาก็ยังเหลือสิ่งที่เขาจับอยู่ แต่ถ้าไม่ได้คุณแม่อาจจะใช้เป็น เข้าสู่วงการค่ะตบก้นเกาหลังอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะต้องฝึกอย่างเงี้ยค่ะช่วงฝึกเนี่ยถามว่าเหนื่อยไหมก็เหนื่อยอะค่ะแต่ว่าเดี๋ยวพอได้แล้วมันก็จะง่าย2 เดือนเนี่ยฝึกได้สบายๆนะคะ ประตูหนีบ มือลูกนะคะทำแล้วเล็บเปิดนะคะ ล้างแผลค่ะแม่อาจจะใช้เป็นน้ำเกลือล้างแผลนะคะ แล้วไปโรงพยาบาลค่ะถ้าเล็บเปิดต้องไปโรงพยาบาลนะคะ กินนมผงแล้วอ้วกพุ่งเลย 2-3 รอบแบบนี้อาการแพ้นมวัวหรือเปล่า ที่เคยเจอก็มีกรณีแบบนี้ที่เด็กอ่ะ กินนมผงก็อ้วกทุกรอบที่กินนมผงเปลี่ยนยี่ห้อไหนก็เป็นหมดอย่างเงี้ยค่ะ ไปหาคุณหมอสุดท้ายคุณหมอก็บอกว่าเปลี่ยนเป็นนมสำหรับเด็กแพ้นมวัว อาการคือดีขึ้นก็หายนะคะถ้าตอนนี้คุณแม่ยังไม่แต่น้องต้องไม่มีอาการป่วยอย่างอื่นนะไข้เจ็บคออะไรเงี้ยไม่มีถาม ถ้าเป็นลูกพี่กัลนะคะตอนนี้คือถ้าเป็นลูกพี่กัลแล้วมีอาการแบบนี้พี่กัลอาจจะลองไปซื้อเด็กนมสำหรับเด็กแพ้นมวัวค่ะ ที่เป็นนมที่ย่อยโมเลกุลแล้วนะคะป้องกันการไม่ใช่ป้องกันเป็นนมสำหรับเด็กแพ้นมวัวเลยเนี่ยมาให้ลูกกินและดูว่าอ้วกไหม นะคะถ้าไม่อ้วกเนี่ยก็สันนิษฐานได้เลยว่าโอเคอาการนั้นคือแพ้นมวัวไอตัวนมสำหรับเด็กแพ้นมวัวคือมันเป็นนมวัวชนิดหนึ่งที่มันถูกย่อยโมเลกุลแล้วมันก็จะทำให้ อกไม่แพ้นะคะ กล่อมลูกนอนกลางวันโดยให้นอนดูดเต้าทุกมื้อเป็นอะไรไหมคะ จริงๆไม่แน่ใจว่าลูกอายุเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าเราก็ กินเสร็จ กินให้อิ่ม คายปากจากเต้า และให้นอนด้วยตัวเองดีที่สุด ไม่ควรใช้เต้าเรากล่อม เมื่ออย่างนั้นเราจะใช้เต้ากล่อมยาวเลยค่ะ ถ้าแบบนี้นะคะ ต้องเลิกขวดนมตอนกี่ขวบนะคะ เลิกขวดนมก็คือไม่เกิน1ปีต้องเลิกขวดนมแล้วนะคะ เพราะงั้นเดี๋ยวมันมีผลเรื่องของ ช่องปากของลูกนะคะ 2ขวบแล้วยังติดขวดอยู่นะคะ ต้องเลิกแล้วนะคะ คุณแม่ เดี๋ยวฟันยื่นนะคะ ฟันไม่สบกันนะคะ แล้วก็ฟันผุด้วยนะคะ อันนี้เนาะ โอเค วันนี้นะคะ เดี๋ยวพี่กันมีเคสนัดนะคะ ต้องขอจบการไลฟ์ก่อนนะคะ ขอบคุณทุกการไลฟ์การแชร์นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ ติดตามคลิปความรู้จากเพจ แล้วก็ YouTube พี่กันนมแม่นะคะ รวมถึงใน TikTok ด้วยนะคะ วันนี้พี่กันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ